ในเบื้องต้นนะครับผมขออนุญาตที่จะ overview นะครับในส่วนของตัว ที่เป็น ข้อมูลของ 5 จังหวัดภาพรวมสักนิดหนึ่งสั้นๆนะครับ ก็คงจะอย่างนี้ครับ เข้ามาดูตัวหน้าจอ Presentation นะฮะตอนนี้เราแชร์ขึ้นไปแล้วนะครับแล้วก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วสิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นนะครับจะเห็นว่าจริงๆในภาพรวมของทั้ง 5 จังหวัดนี้นะครับในส่วนของตัว supply ที่เข้าใหม่นะครับ มีประมาณสัดส่วนสัก 2.5% นะครับทั้งหมดเองนะครับแต่มี supply ทั้งเข้าใหม่เนี่ยรวมถึงนะฮะรวมกันทั้งหมดเนี่ยประมาณสัก5ประมาณ เข้าใหม่เนี่ยนะฮะประมาณสัก 1,000 กว่าหน่วยนะครับในส่วนของ 5 จังหวัดนี้นะครับถ้าเทียบกับทั้งหมดแล้วก็ประมาณสัก 2.5% นะครับมี supply ทั้งหมดเลยในตลาดนะครับมีประมาณ 3.9% นะครับแล้วก็มีส่วนที่ขายได้เนี่ยประมาณ 2.2% ของทั้งประเทศนะครับของ 27 จังหวัดนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว ที่มีหน่วยเหลือขายเนี่ยก็ยังมีคงเหลือขายอยู่ประมาณสัก 4% นะฮะความสำคัญของภาคตะวันออกเฉียงเหนือจึงค่อนข้างสำคัญพอสมควรนะครับเพราะว่ามีสัดส่วนที่ค่อนข้างเยอะแล้วจังหวัดหลักๆที่เราให้ ในการนำเสนอครั้งนี้เนี่ยเป็นจังหวัดสำคัญนะครับขออนุญาตมาดูใน หน้า Presentation หน้านี้นะครับจะเห็นว่าจริงๆแล้วนะครับถ้าเรามาเทียบรายจังหวัดให้เห็นนะฮะคร่าวๆนะฮะเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วถ้าในส่วนของตัว supply ที่เข้าใหม่คอนโดเนี่ยมีที่นครราชสีมาที่เดียวนะครับ ที่อื่นนะครับจังหวัดอื่นอีก4จังหวัดยังไม่มีเลยนะครับตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่มีนัยสำคัญนะครับว่ามีคอนโดเกิดขึ้นน้อยมากนะครับใน ที่พื้นที่ภาคอีสานนะครับ ในส่วนของตัวบ้านแนวราบจะเห็นว่าที่โดดเด่นขึ้นมาชัดเจนคือขอนแก่นนะครับที่ขอนแก่นนะครับรองลงมาก็จะเป็นโคราชแล้วก็ในส่วนของอุบลราชธานีนะครับแต่ว่าจำนวนก็ไม่ได้เยอะนะครับก็จะเห็นตรงนี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของตลาดที่เปิดใหม่เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างไม่มากเท่าไหร่นะครับในขณะเดียวกันนะครับในส่วนของตัวบ้านเดี่ยวเองนะครับก็จะอยู่ที่โคราชที่มีการเปิดตัวและที่ขอนแก่นนะครับจะเห็นว่าที่โดดเด่นในส่วนของตัวทาวน์เฮาส์ก็จะเป็นที่ในส่วนของขอนแก่นนะครับนะฮะแล้วก็ขอนแก่นเองก็จะมีเรื่องของบ้านแฝดขึ้นมานะฮะแม้ว่าตัวบ้านเดี่ยวจะ drop นะครับ ปีนี้ในส่วนของครึ่งหลังของปี 62 เนี่ยต้อง 63 เนี่ยนะครับก็ต้องเรียนว่าเป็นเรื่องที่ ขอนแก่นเนี่ยมีความโดดเด่นขึ้นมานะครับค่อนข้างชัดเจนนะครับ